สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Out of the Myth รายการที่เราจะพูดคุยเรื่องราวน่าสนใจเกี่ยวกับความลื่นไหลทางเพศในตำนานศาสนา แล้วก็นิทานปรัมปราจากทุกมุมโลก ผมภาณุตรัยเวชแอดมินเพจ Our History วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องวิชะหรือว่าศาสนาแม่มดยุคใหม่นั่นเอง แค่ฟังชื่อก็น่าสนใจแล้วใช่ไหมครับ วิชะเนี่ยจุดเริ่มต้นของศาสนาแม่มด จริง ๆ แล้วคือช่วงสงครามโลกครั้งที่สองแต่ถ้าจะเล่าเรื่องนี้ให้ถูกเนี่ยจะต้องเล่าย้อนกลับไปตั้งแต่สงครามโลกครั้งแรกเลย ตอนนั้นเนี่ยมีนักอียิปต์วิทยาก็คือคนที่ศึกษาเกี่ยวกับอียิปต์โบราณ ชาวอังกฤษคนหนึ่งชื่อว่ามาร์กาเร็ตเมเรมาร์กาเร็ตเมเรเนี่ยมีแผนการจะเดินทางไปศึกษาโบราณคดีที่ประเทศอียิปต์แต่ตอนนั้นเนี่ยเกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่งขึ้น เธอก็เลยติดแหงกอยู่ที่ประเทศอังกฤษไม่สามารถไปไหนได้ เมเรเนี่ยโตมากับแม่ที่เคร่งในศาสนาคริสต์ซึ่งตัวเธอเองเนี่ยก็เคยเป็นครูสอนศาสนามาก่อน แต่ว่าหลังจากได้เรียนมหาวิทยาลัย หลังจากเริ่มทำงานวิจัยเริ่มศึกษาโบราณคดีเนี่ยเธอก็เลิกเคร่งในศาสนามีความเชื่อในศาสนาน้อยลง ตอนช่วงสงครามเนี่ยเนื่องจากเธอไม่สามารถทำงานที่เธอสนใจเกี่ยวกับอียิปต์ต่อไปได้ ว่ากันว่าเมเรเนี่ยก็เลยเหมือนกับจุดเทียนทำพิธีสาปแช่งไคเซอร์วิลเลมนะครับซึ่งเป็นกษัตริย์เยอรมันที่เธอเชื่อว่าเป็นต้นเหตุของสงครามคราวนี้ แต่ว่าเพื่อนที่เล่าเรื่องนี้ให้ฟังก็คิดว่าเธอเนี่ยน่าจะทำไปขำๆมากกว่าเพราะเธอเชื่อหรือแบบคิดว่ามันจะสาปแช่งได้จริง ๆ ในช่วงที่เธอติดอยู่ที่ประเทศอังกฤษนี้เองเนี่ยเมเรก็เลยลองแบบเปลี่ยนจากศึกษาอียิปต์เนี่ยมาศึกษาโบราณคดีในอังกฤษซะเอง แล้วเธอก็ค้นพบเกี่ยวกับเรื่องแม่มด เธอตีพิมพ์หนังสือออกมาเล่มหนึ่งก็คือ The Witch Cult in Western Europe นะประเด็นหลักของหนังสือเล่มนี้เลยก็คือว่าเวลาเราพูดถึงแม่มด เวลาเราได้ยินแม่มดเนี่ยเราก็จะนึกถึงผู้หญิงที่อยู่ในยุคกลางที่ถูกโบสถ์จับไปลงโทษ ไม่ว่าจะจับไปเผาหรือว่าจับไปแขวนคอก็ตาม ซึ่งจริง ๆ แล้วผู้หญิงพวกนี้เนี่ยคือคนที่นับถือในศาสนาโบราณบางอย่าง ซึ่งเป็นศาสนาที่มีมาก่อนคริสตศาสนาอีก และในปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีคนที่นับถือลัทธิแม่มดยุคใหม่ที่สืบทอดมาจากศาสนาโบราณ แล้วก็ศาสนาของผู้หญิงในยุคกลางเหล่านั้น เอาล่ะ ทีนี้เราจะกระโดดข้ามมาสงครามโลกครั้งที่ สอง ผู้ชายอีกคนชื่อว่าเจอราร์ดการ์ดเนอร์เนี่ยเป็นชาวอังกฤษเหมือนกัน การ์ดเนอร์เนี่ยเคยเดินทางไปใช้ชีวิตอยู่ในศรีลังกา แล้วก็เคยใช้ชีวิตในบอร์เนียว เขาเหมือนกับมาร์กาเร็ตเมเรนะครับเขาเป็นนักโบราณคดีสมัครเล่นนะเขาก็จะมีความสนใจในวัฒนธรรมท้องถิ่น พอไปอยู่ศรีลังกาก็ศึกษาเกี่ยวกับคนศรีลังกา ไปอยู่บอร์เนียวก็ศึกษาเกี่ยวกับวัฒนธรรมอินโดนีเซียนะแล้วทีนี้เนี่ยเขาก็มีความสนใจในเรื่องศาสนา แล้วก็เวทมนต์คาถามากๆ พอช่วงทศวรรษที่ สี่สิบเนี่ยการ์ดเนอร์ก็กลับมาที่ประเทศอังกฤษ แล้ววันหนึ่งเนี่ยก็ไปดูละคร ละครเรื่องนั้นเนี่ยมันจะเกี่ยวกับพิทาโกรัสซึ่งเป็นนักคณิตศาสตร์ชาวกรีกแต่ว่าพิทาโกรัสเนี่ยจะมีความสนใจในเรื่องเกี่ยวกับเวทมนต์คาถาด้วยการ์ดเนอร์เนี่ยก็ได้มีโอกาสคุยกับทีมงานละคร แล้วก็รู้ว่าทีมละครทีมนี้เนี่ยก็คือเป็นกลุ่มเขาเรียกว่าโรซิครูเชียนนะครับกลุ่มกางเขนกุหลาบก็คือคนที่สนใจในศาสตร์ลี้ลับจากกลุ่มละครโรซิครูเชียนนี้เองเนี่ยในที่สุดการ์ดเนอร์ก็ได้ รู้จักกับกลุ่มแม่มดจริงๆ เป็นแม่มดกลุ่มที่เรียกว่า New Forest นะครับเป็นชื่อย่านนั้นการ์ดเนอร์เนี่ยก็ไปเข้าร่วมพิธีกรรมของแม่มดด้วย ซึ่งพิธีกรรมตอนนั้นเนี่ยมันเป็นพิธีกรรมที่ต้องการที่จะปกป้องประเทศอังกฤษจากกองทัพอากาศของนาซีของฮิตเลอร์ หลังจากนั้นไม่นานเนี่ยการ์ดเนอร์ก็ปฏิญาณตนเป็นหนึ่งในผู้นับถือศาสนาแม่มด การ์ดเนอร์เนี่ยค่อยๆเผยแพร่ศาสนานี้นะครับระหว่างนั้นก็อ่านหนังสือศึกษาอะไรเพิ่มเติม แล้วก็ได้รู้จักกับหนังสือของเมเรนะแล้วก็ได้รู้ว่าโอเคลัทธิที่เขากำลังนับถืออยู่ตอนนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นลัทธิโบราณที่มันโยงกลับไปหาในช่วงยุคกลาง แล้วก็โยงกลับไปในช่วงยุคก่อนศาสนาคริสต์ได้ด้วยนะแต่ว่าเมเรกับการ์ดเนอร์เนี่ยเท่าที่ผมอ่านดูไม่เคยเจอกัน แล้วตัวเมเรเองเนี่ยก็ไม่ใช่เป็นแบบสายเวทมนต์สายคาถาหรือสายศาสนาอะไรขนาดนั้น แต่ว่าหนังสือของเธอเนี่ยมีอิทธิพลกับลัทธิวิชะหรือว่าลัทธิแม่มดยุคใหม่เอาล่ะทีนี้เราจะมาคุยกันว่าศาสนาแม่มดเนี่ยนับถืออะไร ศาสนานี้เนี่ยน่าสนใจตรงที่มันเป็น bitheist เวลาเราได้ยินเนี่ยศาสนาบางศาสนาเนี่ยเป็น monotheist หรือว่านับถือเทพเจ้าองค์เดียว มีศาสนาที่เป็น polytheist นับถือเทพเจ้าหลายองค์ แล้วก็ atheist ศาสนาที่ไม่นับถือเทพอะไรเลย bitheist ก็คือศาสนาที่นับถือเทพเจ้าสององค์ ในที่นี้ก็คือเคอร์นุนโนสนะครับเทพแห่งการล่าสัตว์ แล้วก็อาราเดียเทพแห่งดวงจันทร์ มาพูดถึงเคอร์นุนโนสก่อนกันละกัน จริงๆแล้วเนี่ยเรารู้อะไรเกี่ยวกับเคอร์นุนโนสน้อยมากๆนะหลักฐานทางโบราณคดีส่วนใหญ่เนี่ยจะมีแต่ภาพวาด ซึ่งเราก็จะต้องตีความไปเองว่ามันหมายความว่ายังไง การ์ดเนอร์เนี่ยเชื่อว่าเคอร์นุนโนสเนี่ยเป็นเทพที่เก่าแก่มากๆ ตั้งแต่สมัยยุคหินเลย มนุษย์ยุคนั้นเนี่ยจะต้องออกไปล่าสัตว์ใช่ไหมครับแล้วก็เคอร์นุนโนสเนี่ยเป็นเทพที่มีเขากวาง ก็คือเทพแห่งการล่าสัตว์ของบรรพบุรุษเรานั่นเอง เมเรเชื่อว่าเพราะว่าเคอร์นุนโนสเนี่ยเป็นเทพเขากวาง พอคนในยุคกลางเนี่ยมาเห็นผู้หญิงบูชาเทพเขากวาง ก็เข้าใจผิดคิดว่าผู้หญิงบูชาปีศาจก็เลยจับแม่มดเนี่ยไปเผาไปลงโทษไปทำร้าย ตอนนี้มีคนค้นพบภาพวาดเก่าแก่ที่อยู่ในเทือกเขาแอลป์มีอายุ หกพัน ปี เป็นรูปเทพเคอร์นุนโนสนั่นแหละกับผู้ที่บูชานะครับโดยตัวผู้บูชาเนี่ยจะมีอวัยวะเพศเนี่ยชูชันขึ้นมาด้วย ซึ่งนักโบราณคดีเนี่ยก็เลยตั้งสมมุติฐานว่าบูชาเคอร์นุนโนสเนี่ยมันอาจจะเป็นพิธี homoerotic โดยเทพเจ้าเนี่ยรับบทเป็นฝ่ายตั้งรับเลยด้วยซ้ำทีนี้เนี่ยเราแทบจะไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับเคอร์นุนโนสแต่ว่าในทางตรงข้ามเทพสตรีอาราเดียเนี่ยเรารู้เยอะมากๆ ขนาดแค่ในรายการ Out of the Myth นี้เองเนี่ยผมก็เคยเล่าถึงอาราเดียมาก่อน อย่างน้อยก็ภาคหนึ่งของพระองค์ ชื่ออาราเดียเนี่ยมาจากเฮโรเดียส ราชินีวายร้ายที่สั่งประหารนักบุญจร ในทางศาสนาคริสต์เนี่ยเฮโรเดียสเนี่ยหลังจากตายไปแล้วเนี่ยก็ถูกสาปให้ต้องวนเวียนใช้ชีวิตเป็นวิญญาณอยู่ในโลก แล้วก็เฮโรเดียสเนี่ยตอนหลังก็กลายมาเป็นราชินีของเหล่าภูต สามารถไปดูตอนเก่าๆตอนภูตได้ บางตำนานเนี่ยก็บอกว่าเฮโรเดียสเนี่ยนับถือเทพีไดอาน่าเทพีแห่งดวงจันทร์ของกรีก แต่บางตำนานก็บอกเลยว่าเฮโรเดียสเนี่ยก็คืออีกภาคหนึ่งของไดอาน่านั่นแหละไดอาน่าเนี่ยจริงเราก็พูดถึงบ่อยนะครับถ้าใครจำได้เนี่ยคนรักหญิงของไดอาน่าเนี่ยก็คืออเมทิสสาวไม่เมานะครับที่ตอนหลังกลายมาเป็นหินผลึกสีม่วงนั่นเอง ถ้าใครสนใจก็ลองไปหาตอนเก่าๆดูแล้วกัน ในศาสนาแม่มดนะครับขณะที่เคอร์นุนโนสเนี่ยเป็นเทพแห่งการล่าสัตว์อาราเดียหรือไดอาน่าเนี่ยก็คือเทพแห่งดวงจันทร์สาเหตุที่คนโบราณเนี่ยนับถือไดอาน่าอันนี้ผมคิดเองนะครับเพราะผมว่ากลางคืนสมัยก่อนเนี่ยมันมืดมันไม่มีไฟ นะครับฉะนั้นพวกลัทธิต่างๆเนี่ยถ้าจะไปทำพิธีกันตอนกลางคืนยิ่งถ้าจะต้องเข้าไปในป่านะก็ต้องเลือกคืนเดือนเพ็ญคืนที่มันมีแสงสว่างขึ้นมาหน่อยนะครับถึงจะไปทำพิธีเข้าป่าได้อย่างปลอดภัยคนโบราณเนี่ยก็เลยมีความผูกพันกับดวงจันทร์ในลักษณะนี้ทีนี้ไม่ใช่แค่นั้นตัวศาสนาของการ์เนอร์เองเนี่ยก็ยังได้อิทธิพลมาจากศาสนาพุทธด้วยคืออย่างที่บอกว่าการ์เนอร์เนี่ยเคยใช้ชีวิตอยู่ในศรีลังกาแล้วก็อยู่ในบอร์เนียวมาก่อนนะเพราะฉะนั้นการ์เนอร์เนี่ยก็จะศึกษาวัฒนธรรมท้องถิ่นรวมไปถึงศาสนาพุทธศาสนาแม่มดของเขาเนี่ยก็เลยเชื่อในเรื่องการกลับชาติมาเกิดโดยเฉพาะเชื่อว่าถ้าเกิดชาตินี้เนี่ยใครเป็นแม่มดหรือพ่อมดแสดงว่าชาติที่แล้วเนี่ยก็ต้องเคยเป็นแม่มดหรือพ่อมดมาก่อนแล้วก็ชาติหน้าเนี่ยก็จะกลับมาเกิดใหม่เป็นพ่อมดหรือแม่มดด้วยในพิธีกรรมของศาสนานี้เนี่ยก็จะมีการสะกดจิตเพื่อระลึกชาติแล้วก็คนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะระลึกชาติเห็นตัวเองเป็นพ่อมดหรือแม่มดแล้วก็ที่เด็ดคือจะต้องเห็นตัวเองเนี่ยถูกเผาด้วยถึงจะครบสูตรจริงๆเรื่องการถูกเผาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่พูดถึงกันบ่อยมากนะครับในตำนานในประวัติศาสตร์เรื่องของพ่อมดแม่มดปัจจุบันนี้เนี่ยนักประวัติศาสตร์ก็ค่อนข้างพิสูจน์แล้วล่ะว่าทฤษฎีของเมเรเนี่ยไม่น่าจริงแม่มดที่ถูกเผาในยุคกลางเนี่ยอาจจะไม่ได้นับถือศาสนาโบราณจริงๆอาจจะแบบหยิบเอาบางความเชื่อมาผสมผสานกันมันอาจจะมีการนับถือตัวตนที่เรียกว่าปีศาจในทางศาสนาคริสต์จริงๆแต่ถึงยังไงก็ตามเนี่ยไอ้เรื่องการถูกเผาจนตายเนี่ยเรื่องการถูกกดทับเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มันมันโดนใจคนในยุคปัจจุบันมากๆนะครับฉะนั้นพอเรานับถือศาสนาหนึ่งเนี่ยที่มันมีรากเหง้ามาจากตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติที่พอเราอยู่ใต้ภวังค์อยู่ใต้การสะกดจิตเนี่ยเราก็จะเห็นภาพตัวเราเนี่ยเป็นแม่มดเป็นพ่อมดแล้วก็ถูกเผาได้ปัจจุบันอย่างที่บอกว่านักโบราณคดีเนี่ยไม่ค่อยเชื่อในทฤษฎีของเมเรแล้วแต่กระนั้นเนี่ยไอ้ความเชื่อร่วมกันว่าแม่มดเนี่ยในอดีตชาติก็เคยเป็นแม่มดมาก่อนเคยถูกโบสถ์จับลงโทษมาก่อนเนี่ยก็ยังเป็นหลักใหญ่ที่ผูกพันผู้นับถือศาสนานี้ไว้ด้วยกันถ้าพูดแบบพุทธไทยๆก็คือมีกรรมเก่าร่วมกันนั่นเองนะเรื่องราวของศาสนาแม่มดยังไม่จบเท่านี้เดี๋ยวเราคอยติดตามต่อตอนหน้าถ้าเกิดสนใจอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพจ Genderation ให้ด้วยขอบคุณครับ